กลับมาติดตามรายการหุ้นโค้งสุดท้ายกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะคุยกับนักวิเคราะห์มาอัปเดตมุมมองเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยกันคุยกับคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสบล. RHB อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หุ้นไทยวันนี้พยายามจะไปทดสอบ 1,430 พอไม่ผ่านเริ่มมีแรงขายออกมาอยู่พอสมควรเรากังวลมากน้อยแค่ไหนหรือว่าโมเมนตัมยังเป็นเชิงบวกอยู่ไหมครับ
มองว่ายังเป็นบวกอยู่นะครับ เพราะว่าโดยทิศทางแล้วเนี่ย SET ก็ยืนอยู่ได้ แต่คราวนี้ผมเข้าใจว่ายืนอยู่ได้เหนือ
ครับ
1,400 นะครับ อันนี้ก็ระยะสั้นก็ยังมองว่าเป็นโมเมนตัมที่เป็นบวก
ครับ
แล้วก็ 1,400 เนี่ย ถ้าดูในมุมมองทางเทคนิคเนี่ย มีนัยยะ เพราะว่าถือว่าเป็นจุดตัดของเส้น 10 วัน 25 วัน และ 50 วัน ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าโมเมนตัมยังดีต่อไป จะลงมาด้วยปัจจัยความกังวลเรื่องเฟดหรือว่า ECB หรือว่าน้ำมันก็แล้วแต่เนี่ย 1,400 ต้องเป็นแนวรับที่ยืนให้ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจะรอรับจริงๆเนี่ยก็มารับแถว
ครับ
1,400 แต่คราวนี้
ฮะ
1,430 ไม่ผ่านเนี่ยผมว่าไม่แปลกใจ เพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องเฟดเนี่ยยังไม่ชัดเจน แต่แน่นอนว่าไม่มิถุนากรกฎาเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักการขึ้นสูง
ครับ
เพราะว่าทางประธานเฟดเนี่ยตอนที่ไปให้ถ้อยแถลงที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย
ครับ
พูดชัดเจนแล้วว่าก็จะใช้เวลาว่า coming month ซึ่งทุกคนก็ต้องไปเดาว่า coming month คืออะไร แต่แน่นอนว่าทุกครั้งที่เขาพูดเนี่ยผมคิดว่าต้องฟังเขาไว้ก่อนฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปปีสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยขึ้นไปผมคิดว่าจะเกิดถ้าเกิดเป็นงั้นจริงเนี่ยตลาดณเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะมีความผันผวนสูงจากที่หลายๆคนมองว่า sell in May and go away แต่ May ก็ไม่ได้แย่มาก แต่มิถุนายนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดวัดสำคัญคือหนึ่งเรื่องของเฟด
ครับ
เรื่องที่สองคือเรื่องของอังกฤษ
อ่าฮะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรานิดนึง เพราะว่ามันยังมีเวลาอีกหลายสัปดาห์ แต่ผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนในสหภาพยุโรปพอสมควร
ครับ
แล้วก็ถ้ามันเกิดเหตุพลิกผันว่า
อ่าฮะ
อังกฤษถอนตัวเมื่อไหร่เนี่ย ผมคิดว่า จะถือว่าเป็นสัญญาณเชิงลบอยู่พอสมควรเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดโลกนะครับ
ครับ
แต่ว่าสั้นๆผมจะว่าตลาดเนี่ยโฟกัสที่เฟดคราวนี้ประเด็นที่เราจะมองจากนี้ไปก่อนที่จะประชุมเฟดเนี่ยผมคิดว่ามีหลายก้าวที่เราต้องจับตาเป็นรายวันเหมือนกัน เช่นตัวเลขการจ้างงานการว่างงานเนี่ย
ครับ
พฤหัสศุกร์แล้วก็ประชุม ECB เนี่ย วันพฤหัส ซึ่งเขามองว่า ECB คงไม่ทำอะไรแต่ว่าสิ่งที่เขามองก็คือว่าจะมีการส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระตุ้นเศรษฐกิจไหมหรือว่าจะมีการลดเป้า
ครับ
inflation หรือเปล่าเพราะ 2% ดูแล้วมันคือจับทำไม่ได้ แล้วก็ก่อนที่จะมีการประชุมเฟดในกลางเดือนหน้าเนี่ยกลางเดือนนี้ขอโทษนะครับ วันที่ 6 มิถุนายนเนี่ยเจเน็ตเยลเลนจะมีการให้ถ้อยแถลงที่ฟิลาเดลเฟียอีกครั้งหนึ่งงั้นผมคิดว่าจากวันนี้ไปก่อนที่จะถึงวันที่ 14 เนี่ยมันมีรายละเอียดที่เราจะต้องติดตามดูเป็นระยะระยะอยู่เหมือนกัน แล้วก็
ครับ
ถ้าเพิ่มเติมเนี่ยวันนี้ล่าสุดก็คือนายกญี่ปุ่นเนี่ยประกาศแผนก็คือชะลอการขึ้น sales tax เป็นอีก 2 ปีข้างหน้า
เออ
แล้วก็มีแผนจะกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ในช่วงที่จะถึง
ฮะ
ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ fiscal policy เช่นการลงทุนในระบบรถไฟมากขึ้นงั้นเนี่ยมันก็มีหลาย
ครับครับ
ๆ หลาย ๆ policy ซึ่งรองรับปัจจัยที่จะเกิดความผันผวนอยู่แล้วเหมือนกัน ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมว่า
ครับ
ในแง่ของปัจจัยบวกเนี่ย มีอยู่แต่ว่าปัจจัยลบที่น้ำหนักที่ตลาดจะให้และจะเกิดการปรับพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนในประเทศหรือต่างประเทศเองเนี่ย
ครับ
เฟดคงจะเป็น key หลักสำคัญครับงั้นช่วงนี้ผมคิดว่าขึ้นไปก็คงจะใช้กลยุทธ์เดิมก็คือขึ้นลดพอร์ตหรือขาย
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าจะมาลองรับจริงๆแล้วถ้าตลาดดีจริงๆเนี่ย 1,400 เนี่ยต้องรับให้ได้ครับ
ครับครับตลาดตอนนี้มองว่าเฟดปีนี้จะขึ้นดอกเบี้ยสองรอบเหรอครับ
ผมคิดว่าเดิมทีเนี่ยตัว consensus เนี่ยก็2แต่ว่า
ครับ
พอเราเห็นตัวเลขที่ผ่านมาเรื่องอัตราการว่างงานมันดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามเป้าแต่ว่าตัวเลข
อ่าฮะ
retail sale กลับมาดีตัวเลขของ ยอดขายบ้านกลับมาดีแล้วก็ผมยกน้ำหนักที่ให้มากที่สุดซึ่งเวลาเขาพูดเนี่ยไม่ว่าเราจะมองยังไงต้องให้น้ำหนักก็คือเรื่องของเฟดซึ่งหลังๆเนี่ยจะเป็นเฟดหลายๆสาขาที่ออกมาพูด
ครับ
สอดคล้องกับตัว Minute Report ที่เกิดขึ้นว่า
อืม
มันพร้อมถ้าทุกอย่าง ดีพอเนี่ยเฟดก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็
อืม
ย้ำด้วยประธานเฟดซึ่งผมว่าอันนี้คือ
ครับ
message สำคัญดังนั้นเนี่ยถ้าฟังดูแล้วเนี่ยถ้าไม่มิถุนายนผมคิดว่ากรกฎาคมเนี่ย
ครับ
เฟดน่าจะขยับนั่นหมายความว่ามันก็จะมีผลละต่อการ ปรับพอร์ตซึ่งผมลองอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกมิถุนายนเป็นช่วงซึ่งต้องระมัดระวังสูงและอาจจะเป็นจังหวะด้วยซ้ำที่จะมีการปรับพอร์ตการลงทุนยิ่งกลุ่มซึ่งได้รับผลกระทบจากขึ้นดอกเบี้ยเช่นเงินไหลออกไป
อือฮึ อืม
advanced economy หรือว่าพวก
ครับ
commodity เนี่ยก็ขึ้นเยอะแล้วแล้วก็ไม่ผ่าน50นะครับก็มีความเสี่ยงเพราะว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นของ
ครับ
OPEC เนี่ยทุกคนมองว่าไม่น่าจะมีนัยยะอะไรในแง่ของการลดกำลังการผลิตอยู่งั้น ข่าวเนี้ยไม่น่าจะมีผลเชิงบวกอะไร
ครับ
ต่อราคาน้ำมันงั้นทุกคนก็คงจะโฟกัสเรื่องของดอลลาร์แล้วก็เรื่องของเฟดเป็นสำคัญครับตรงนี้ผมคิดว่า
อ่าฮะ
อาจจะมาเล่นหุ้นกลุ่มซึ่งเป็น mid หรือว่า small cap นิดนึง
ครับ
นะครับผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ย น่าจะมีข่าวโหมมากขึ้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐเรื่องภาษีก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็น่าจะมีเรื่องของการลงทุนของรัฐมากขึ้นแล้วก็
ครับ เอ่อ
airport การ ส่วนต่อขยายของสุวรรณภูมิ airport เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะมีการประกาศแล้วก็เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นหนุนในหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่เป็นหุ้นขนาดกลางซึ่งน่าจะไม่ค่อยกระทบมากนักจากความผันผวนของตัว
ครับ
capital inflow หรือ outflow อันนี้ก็เป็นฝากไว้ว่ายังเป็นกลุ่มซึ่งต้องจับตามองอยู่ครับ
อืม อืมอืมสั้นๆตรงนี้กลุ่มแบงค์พอลุ้นไหวไหมฮะ
กลุ่มแบงค์เนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมเนี่ยดีขึ้นคือกลุ่มแบงค์เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นไม่แพง
ครับ
แล้วก็ถ้าการเคลื่อนไหวของเงินทุนไม่ได้มากมายอะไรเนี่ย
ครับ
กลุ่มแบงค์เนี่ยน่าจะผ่านพ้นช่วงเลวร้ายสุดไปแล้วก็คือผมเชื่อว่า
อืม
bottom out ไปละ
ครับ
แต่คราวนี้ catalyst ที่จะผลักดันให้กลุ่มแบงค์เนี่ย
ครับ
เป็นกลุ่มซึ่งกลับมาโดดเด่นมากๆเนี่ยอาจจะต้องเห็นความชัดเจนเรื่องของการลงทุนของรัฐผมคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่ลงแล้วล่ะงั้นเรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าอยู่ในโจทย์ละน่าจะเป็นการคงดอกเบี้ยแต่นี้ตัวที่จะ
อ่าฮะ
driver กลุ่มแบงก์ก็คือ demand มันต้องผลักดันนั้น infrastructure project เนี่ยจะเป็น keyword สำคัญงั้น
ครับ ครับ
ผมคิดว่าจะแบงก์คือรอซื้ออ่อนตัวแล้วก็กำไรของกลุ่มแบงก์เนี่ยน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ถ้าเราเห็นสัญญาณกลับตัวของ
ครับ
NPL ว่า peak แล้วเนี่ยผมว่านั่นคือ timing ในการเข้าซื้อกลุ่มแบงก์
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณธนเดชจากบล. IHB นะครับ